สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่านะคะเนาะ วันนี้ย่าสิพามาเฮ็ดอัน ลาบหมูนะคะ หมูสับเฮาก็สับแล้วเนาะจ้ะเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่นเนาะคะวัตถุดิบ ก็มีหอมแดงซอยลูกโดด นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ก็มีน้ำปลามี รสดีชูรสนะคะ แล้วก็ ผักเคียงของเรานะคะมาเริ่มลงมือเลยจ้ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลย เริ่มลงมือเลยเนาะจ้ะ ลงมือเฮ็ดเลยใส่น้ำลงไปเนาะ หม้อเขาร้อนแล้ว ใส่น้ำลงไปคั่ว ใส่หมูลงไป เอาหม้อใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้องจ้ะ คั่วได้เนาะ คนคนคน ให้หมูมันแยกออกจากกัน คนคนคน ลาบหมูก็บ่ยุ่งบ่ยากอิหยังเนาะ คั่วคั่วให้มัน หมูบ่เป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บคัก บัดนี้เราสิปรุงแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง มันเริ่มสุกแล้วเนาะ เราก็สิมาใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรสไม่ต้องใส่นะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัว ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ มันบ่มีพิษมีภัยหรอกจ้ะ คันมีพิษเขาคือสิบ่เฮ็ดมาขายให้เราหรอกเนาะ ใส่น้ำอีกจักหน่อย อุจุอุจุ บัดนี้เราก็สิใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาสองช้อนเด้อค่ะ สูตรคุณย่าสิใส่น้ำปลาสองช้อนเนาะ นี่ สองช้อนโต๊ะ พอเราใส่น้ำปลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วเราก็สิ ปล่อยให้มันเดือดแป๊บหนึ่งเราก็สิปิดแก๊สเลยเนาะจ้ะ หอมน้ำปลาขึ้นมาแล้ว เดือดแล้วนะคะ เราก็สิปิดแก๊ส เอาปิดให้เปิด ปิดนะคะ บาดนี้เราก็สิ ยกขึ้นมาปรุงข้างนอก อ่ะปรุงหม้องนี้ละปรุง ปรุงในหม้อนี่ ปรุงหม้องเตาแก๊สนี่เนาะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ช้อนหนึ่ง มื้อนี้อยากกินเผ็ด เราก็สิใส่ ใส่บักนาวก่อนเนาะ ข้าวคั่วใส่ทีหลังเด้อพี่น้อง มันสิได้บ่อืด ข้าวคั่วเราก็คั่วเอง พริกคั่วเอง หอมอวยหวย ซื้อเขามันบ่หอมค่ะ ลงทุนคั่วเองนะคะ เราใส่บักนาวลูกหนึ่ง ถ้าใครกินเผ็ดก็เติมได้เด้อจ้ะ เอ้ยค่ะ ผู้ใดกินเปรี้ยวเนาะ กินเปรี้ยวก็เติมลงไปได้ คุณย่าก็ กินหน่วยหนึ่งเนี่ยค่ะ จากนั้นเราใส่ข้าวคั่วนะคะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยเนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ซิมดูก่อน โอ้ยเผ็ดแท้ ใส่น้ำปลาอีกค่ะ ความเปรี้ยวพอแล้วเนาะ ต้องรสจัดจ้านเนาะค่ะเนาะ นี่เขาก็ใส่ลงไปเลย หอมใหญ่หอม หอมแดง หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป คนคนคนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเฮาตักเสิร์ฟเนาะจ้ะเนาะ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว เสิร์ฟเลยบัดนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบหมูของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คุณย่านำเด้อ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ลาบหมู ผู้ใดชมคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่เด้อค่ะเด้อ ขอให้ ขอให้ร่ำรวยสุขสบายทุกผู้ทุกคนนะคะ แซ่บๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า